สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ นานแล้วครับที่เราไม่ได้ไป รีวิวนะครับในหุ้นในกลุ่มของ Healthcare นะครับโรงพยาบาลต่างๆนะครับหลังจากที่มีการประกาศนะครับงบในไตรมาสหนึ่งปีหกสามออกมานะครับทำให้เรามีความสนใจนะครับว่า หลังจากที่ประกาศงบมาแล้วนะครับหลังจากที่ตลาดนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับหุ้นแต่ละตัวมีการปรับตัวเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวไหนที่เราพอจะลงทุนได้นะครับตัวไหนที่เราควรจะระมัดระวังนะครับ ผมสรุปในส่วนของงบในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับมาให้ท่านสมาชิกดูอย่างคร่าวๆนะครับ งบในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับผมสรุปโดยคร่าวๆอย่างนี้ครับในส่วนของ ตัวใหญ่สุดก็คือ BDMS นะครับท่านสมาชิกนะครับกำไรสุทธิเขาก็ค่อนข้างดีทีเดียวครับ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับในส่วนของอัตรากำไรสุทธิอยู่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ พี อี ตอนนี้นะฮะ สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ Book Value อยู่ สี่จุดสี่สาม เท่านะครับ BH นะครับบำรุงราษฎร์นะครับกำไรสุทธิอยู่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับอัตรากำไรต่อหุ้นอยู่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ อัตรากำไรสุทธินะครับ สิบแปดจุดสามหนึ่ง นะครับ พี อี ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด เท่านะฮะท่านสมาชิกแล้วก็ Book Value อยู่ สี่จุดหก เท่านะครับ BCH นะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอัตรากำไรสุทธินะฮะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับ พี อี ตอนนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า เท่านะครับ Book Value อยู่ ห้าจุดห้าสี่ เท่านะครับ รามคำแหงนะครับ กำไรสุทธิอยู่ สามร้อยสาม นะครับ กำไรต่อหุ้นอยู่ หนึ่งจุดสองหก นะฮะ อัตรากำไรสุทธินะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ Book Value อยู่ สาม เท่าโดยประมาณนะครับ THG นะครับ กำไรสุทธินะครับ แปดสิบสอง ล้านนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอัตรากำไรสุทธิ สี่จุดศูนย์เก้า นะครับ พี อี ทั้งหมด ตอนนี้นะฮะ สามสิบสามจุดสองเจ็ด นะครับ Book Value อยู่ สองจุดหนึ่งแปด เท่าโดยประมาณนะครับ KHD อ่า เค ดี เอช นะครับ กำไรสุทธิอยู่ ห้าจุดสามหนึ่ง ล้านนะครับ กำไรต่อหุ้นอยู่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับแล้วก็ในส่วนของอัตรากำไรสุทธินะฮะ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ตอนนี้ฮะมากที่สุดในกลุ่มเลยครับ หกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ พี อี ตอนนี้อ่า พี บี วี ตอนนี้นะครับ สามจุดห้าสอง เท่าโดยประมาณนะครับสมิติเวชนะครับ กำไรสุทธิอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ สี่จุดแปด นะครับแล้วก็อัตรากำไรสุทธินะฮะ สิบหกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ตอนนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับ Book Value อยู่ สี่จุดเจ็ด เท่านะครับโดยประมาณนะครับ วี ไอ เอช นะครับกำไรสุทธิอยู่ สี่สิบห้า ล้านนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับอัตรากำไรสุทธินะฮะ เจ็ดจุดสาม อ่า เจ็ดจุดห้าสาม นะครับ อ่า พี อี ตอนนี้นะฮะ สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ นะครับแล้วก็ Book Value อยู่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านะครับ ในส่วนของ วี ไอ เอช ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี พี อี ต่ำสุดนะครับในที่เรามาเปรียบเทียบกันนะครับสุดท้ายนะครับราชธานีนะครับ กำไรสุทธิ แปดสิบสอง ล้านนะครับกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับอัตรากำไรสุทธินะฮะ สิบแปดจุดสองห้า นะครับ พี อี ตอนนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็ Book Value อยู่ สี่จุดสี่หก เท่าโดยประมาณนะครับ นั่นก็เป็น งบในไตรมาสหนึ่งโดยคร่าวๆนะครับนะถ้าท่านสมาชิกสนใจก็เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันมีการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Q on Q หรือว่า Year on Year อย่างไรนะครับท่านสมาชิกแต่ดูโดยรวมแล้วนะครับ ก็ยังมีกำไรนะฮะนะหุ้นในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ defensive อยู่แล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่เรานะครับมองเห็นก็คือ พี อี นะครับมันค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะฮะนะก็คือ พี อี เนี่ยสูงกว่าตลาดนะครับอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะหุ้นตัวใหญ่ๆอย่างเช่น BDMS นะฮะอย่างเช่นหุ้นบางตัวที่ยังมีกำไรน้อยๆอยู่อย่างเช่นในส่วนของ เค เอช KHD นี่นะครับก็ยังถือว่า พี อี ก็ยังสูงเพราะว่ากำไรยังทำได้น้อยฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองดูงบการเงินคร่าวๆนะครับก็คงจะตัดสินใจในการลงทุนค่อนข้างยากพอสมควรนะครับดังนั้นกราฟทางเทคนิคก็จะช่วยเรานะครับในการที่จะตัดสินใจว่านะครับหุ้นตัวไหนที่พอจะลงทุนได้นะครับหุ้นตัวไหนที่เราควรระวังแล้วก็หุ้นตัวไหนที่ ที่เขาเรียกว่าเทาๆนะครับก็คือ neutral ก็คือว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมในการลงทุนนะครับผมก็ทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับอย่างสีเขียวนี่นะครับก็อาจจะพอลงทุนได้ก็คือ BDMS อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับท่านสมาชิกนะฮะนี่เป็นกราฟ week ทุกตัวนะฮะผมเอามา รีวิวให้ท่านสมาชิกดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับหลังจากที่สิ้นสุดนะเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับหลังจากที่เซ็ตได้ปิดไปนะครับว่าราคามันปิดอยู่ที่ไหนนะครับ ราคาเมื่อวันสิ้นสิ้นวันนี้นะครับปิดไปที่ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์โดยประมาณนะครับขึ้นไปตามไฮอยู่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ก็คือเขาปิดไฮเลยฮะท่านสมาชิกแล้วก็ ในส่วนของแท่งเทียนท่านสมาชิกจะเห็นว่านะครับ หนึ่งแท่งเทียนสอง สาม สี่แท่งเทียนนะครับมีการยกโลแล้วก็ทำนิวไฮนะครับณตอนนี้เองนะครับมันขึ้นไปยืนเหนือนะครับเส้นฟิโบนัชชีนะครับคือเหนือ ยี่สิบสองจุดสาม โดยประมาณนะครับท่านสมาชิกนะครับอันนี้ก็คือลักษณะแท่งเทียนที่เป็น up trend นะฮะท่านสมาชิกนะแนวต้านถัดไปจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่บาทยี่สิบตังค์นะครับโดยประมาณนะครับถัดไปก็ ยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์นะครับลักษณะนี้คือ up trend แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็สนับสนุนนะครับตอนนี้ขึ้นไปยืนเหนือ ห้าสิบ แล้วนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังไม่เข้าสู่ในส่วนของที่เป็น overbought แบบนี้นะครับยังไม่ถึงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับต้องดู volume ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ย ใครถือหุ้นตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ มีโอกาสดีนะครับรับมาตอนประมาณสิบแปดบาทผมคิดว่ากำไรตอนนี้ก็คงจะสี่บาทโดยคร่าวๆนะครับท่านสมาชิกก็คงจะมีกำไรพอสมควรเป็นหุ้น defensive ครับแล้วก็เราอาศัยช่วงจังหวะที่ตลาดมีการปรับตัวลงนะครับเข้าไปลงทุนแล้วก็อาจจะเข้าไปเก็งกำไรได้ด้วยนะครับหุ้นในกลุ่มนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือปันผลไม่ดีฮะท่านสมาชิกนะครับปันผลน้อยนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะครับ ถัดไปเป็นบำรุงราษฎร์นะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับท่านสมาชิกเหตุผลเพราะว่ากราฟตั้งแต่เขาตกลงมานะครับ เป็นลักษณะที่เป็น downtrend โดยมาโดยตลอดนะฮะ ก็มีโอกาสนะครับที่จะหลุด หนึ่งร้อย บาทหากว่าลักษณะที่แท่งเทียนไม่สามารถที่จะหลุดกรอบที่เป็น downtrend ไปได้นะครับ การหลุดกรอบ downtrend ก็ตีไว้คร่าวๆก็คือว่าควรจะ ได้ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะว่าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ คือหลุดลงมาตรงนี้ฮะท่านสมาชิก คือหลังจากที่ลงมานะครับ มันอยู่ในกรอบ downtrend ทั้งหมดนะจะผ่านตรงนี้ค่อนข้างยากทีเดียวนะเหตุผลที่กดดันนะครับ ในส่วนของบำรุงราษฎร์นะครับ ผมเคยเอามารีวิวให้ท่านสมาชิกทราบแล้วว่า สัดส่วนของคนไข้ต่างชาติเขานะครับ มีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็มากที่สุดถ้าเทียบกับคนไข้สัดส่วนของคนไข้ในโรงพยาบาลอื่นๆ ซึ่ง โรงพยาบาลอื่นเนี่ยสัดส่วนคนไข้ในประเทศจะเยอะกว่านะฮะท่านสมาชิกนะต่างกับบำรุงราษฎร์นะฮะบำรุงราษฎร์เนี่ยคนไข้ต่างชาติเขาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ ถ้าสมาชิกลองไปดูรายละเอียดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่กดดันราคาหุ้นนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับ ให้มีการเดินทางระหว่างประเทศได้นะครับนะก็เรียกว่า medical tourism เนี่ยนะอาจจะกลับมาหรือเปล่านะครับ เมื่อเมื่อตอนกลางวันนะผมนั่งฟัง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่อง medical tourism อยู่นะครับ นั้นก็น่าสนใจว่าหากมีประเด็นนี้ขึ้นมานะฮะบำรุงราษฎร์จะฟื้นตัวได้หรือไม่ฮะท่านสมาชิก แล้วก็คนไข้เนี่ยจะกลับมาพีคเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ก็คงต้องใช้เวลานะครับ ผมมองว่า หนึ่งถึงสอง ปีคงจะเห็นนะฮะท่านสมาชิก ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้กราฟทางเทคนิคของเขานะครับ ฟื้นตัวยากกว่าตัวอื่นนะท่านสมาชิก ถัดไปก็เป็น บางกอกเชนฮอสพิทอลก็คือ BCH นะฮะท่านสมาชิกก็เป็นสีเขียวนะฮะ เพราะว่าแท่งเทียนนะครับมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ผ่านแนวต้านมาเรื่อยๆนะฮะท่านสมาชิกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไปติดแนวต้านอยู่บริเวณ สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์โดยประมาณนะครับนะถ้าข้ามแนวต้านนี้ได้ก็จะไปเจอที่ สิบหก บาทโดยประมาณนะครับ งั้นกราฟนะแท่งเทียนของเขานะครับเรียงตัวเป็นลักษณะของ up trend ก็คือมีการยก low ขึ้นแล้วก็ทำ new high มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็แท่งเทียนในสัปดาห์นี้ก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะขึ้นไปทำ new high ได้หรือไม่ คือต้องผ่านแนวต้านบริเวณ สิบสี่จุดเจ็ด ตรงนี้นะครับ ท่านสมาชิกถึงเข้าไปลงทุนได้นะครับ หากว่ามันไม่ผ่านมันก็จะมีการ sideway ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ โดยกรอบแนวรับถ้า sideway ลงมานะครับ ที่แรกก็คือ สิบสามจุดแปด โดยประมาณนะครับ ถัดไปก็เป็น สิบสองจุดเก้า ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ในความเห็นผมก็คงจะไม่หลุด สิบสองจุดเก้า เพราะว่า สิบสองจุดเก้า เขาก็รับมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็รับอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าอาจจะหลุดง่ายไปนิดหนึ่งนะครับ หากแท่งเทียนสัปดาห์นี้นะครับ ผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วยืนเหนือ สิบสี่จุดเจ็ด ก็เป็นโอกาสที่จะเข้าไปลงทุน แล้วก็ลุ้นผ่านแนวต้าน สิบหก บาท แล้วก็ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ตรงนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ สนับสนุนนะ เพราะว่า ณตอนนี้เองเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น overbought นะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับก็คือรามคำแหงถ้าสมาชิกดูนะครับหลังจากที่มีการปรับตัวลงมานะครับแล้วลงค่อนข้างรุนแรงด้วยนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะท่านสมาชิกประมาณเดือนเมษาก่อนเดือนเมษายนนะฮะ สองพันสิบเก้า นะครับแท่งแดงลงมาเรียกว่าหนักมากนะครับแล้วก็หลังจากที่ลงมาแล้วนะครับก็ไม่ขึ้นไปอีกเลยครับท่านสมาชิกดิ่งลงมาโดยตลอดแล้วก็ขึ้นมาเข้ามาอยู่ในบล็อกที่เป็นบล็อกสุดท้ายนะครับตอนนี้ sideway นะฮะ sideway แบบนี้เลยฮะท่านสมาชิกนะลักษณะของ sideway เนี่ยนะครับ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ในจุด oversold ท่านสมาชิกนะครับแต่การหยุดอยู่ในจุด oversold เนี่ยนะฮะไม่เสมอไปที่หุ้นมันจะขึ้นนะครับนั้นต้องระวังนักลงทุนบางท่านเนี่ยชอบไปซื้อในจุด oversold นะครับถ้าสมาชิกก็จะเห็นว่ามัน oversold แล้ว oversold อีกมันก็ไม่ขึ้นสักทีนะฮะทำให้บางท่านเนี่ยก็เกิดความอึดอัดนะฮะว่าหุ้นลักษณะนี้มันไม่ขึ้นสักทีนะฮะผมก็ให้สีแดงนะฮะเพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยนะครับต้องผ่านแนวต้านนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวเลขกลมๆนะครับผ่านก็ไปตรงนี้ได้ถึงจะน่าลงทุนนะท่านสมาชิกตอนนี้ถ้ามันอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนี่ยนะครับก็คงจะอยู่อย่างนี้ต่อไปก็คือ sideway อยู่เงี้ยมานานแล้วฮะก็ร่วมสักสองเดือนได้แล้วมั้งฮะท่านสมาชิกดูนะครับแล้วก็ลงมาจุดสูงสุดตรงนี้จากสองร้อย สองร้อยบาทเลยนะครับลงมาแล้วก็ห่างจากจุดนี้ไปมากฉะนั้นเนี่ย การที่จะกลับไปจุด peak ได้เนี่ยนะผมก็มองว่านะครับก็คงจะ มีความเป็นไปได้น้อยมากแล้วก็ รามคำแหงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ BDMS เนี่ยเขาเคยมาลงลงทุนนะครับแล้วก็ขายหุ้นทิ้งไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับท่านสมาชิกนะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่การฟื้นตัวตรงนี้จะยากนะครับก็ท่านที่ถือหุ้นอยู่ก็คงผมก็คงเป็นกำลังใจให้แล้วก็นักลงทุนหลายท่านที่เข้าไปอาจจะลงทุนก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ ถัดไปก็เป็น ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับนะฮะอันนี้ก็ THG นะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับในส่วนของกราฟของเขานะครับค่อนข้างที่จะ underperform ตลาดทีเดียวนะเป็นลักษณะของการ sideway up นะ sideway up เรื่อยๆนะก็ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ค่อยมี volume ก็คือว่าแท่งเทียนจะเป็นแบบซื้อขายจะพอๆกันอย่างนี้ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีไส้แบบนี้นะครับนานๆก็จะมีไส้แบบนี้ทีหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่เหนือยี่สิบบาทสามสิบสตางค์โดยประมาณนะครับแนวต้านถัดไปก็อยู่ประมาณยี่สิบสองบาทตรงนี้ฮะท่านสมาชิก ยี่สิบสามจุดหก นะครับนะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าลักษณะของกราฟแบบนี้นะครับ volume ยังไม่เข้าแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ตัวนี้นะครับอยู่ ยังประมาณยังไม่ถึงห้าสิบดีนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมมองว่า ถ้ามี volume มาสนับสนุนก็คงจะมีโอกาสที่จะเข้าไปลงทุนได้แต่ณตอนนี้นะฮะผมว่ามันจะ sideway ออกข้างเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็แนวต้านบริเวณยี่สิบสองบาทตรงนี้นะครับคิดว่าคงจะเป็นแนวต้านที่ ดักหุ้นตัวนี้อยู่ได้นะครับแล้วก็ sideway ออกไปสักพักใหญ่นะครับรอจนกระทั่งว่ากำไรกำไรของเขาดีขึ้นนะครับรวมถึง volume ที่เข้ามา support เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับขึ้นเกิน ห้าสิบ ตรงนี้ผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้แต่ว่าณตอนนี้เองก็ยังไม่เห็นภาพเหล่านั้นนะครับผมก็ว่าควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนแล้วกันสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ถัดไปเป็นธนบุรี Medical Center นะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งที่เป็นสีเขียวนะครับท่านสมาชิกมันขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวครับหลังจากจุดลงจากจุด oversold นะครับอยู่ประมาณห้าสิบเก้าบาทตรงนี้นะท่านสมาชิกมีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับนะครับแล้วก็ แท่งเทียนนี่เรียกว่าทิ้ง gap ไว้ยาวเลยนะท่านสมาชิกนะแล้วก็ตอนนี้อยู่เหนือแปดสิบสี่บาทนะครับ แนวต้านที่สำคัญของเขาจะอยู่ที่เก้าสิบบาทแปดสิบสตางค์ตรงนี้ครับถ้าผ่านไปได้ก็เข้าไป test เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็แล้วก็ทำ new high ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะของ อาร์ เอส ไอ ของเขานะครับหากท่านสมาชิกจะเข้าไปลงทุนนะครับถ้าเลยมาจุดนี้เมื่อไหร่นะครับก็อาจจะอันตรายนิดนึงแล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะถูกขายลงมาเพราะอยู่ในจุดของ overbought นะครับตอนนี้ยังไม่ overbought นะครับก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับหากเข้าไปโซนนี้เมื่อไหร่นะก็ต้องระมัดระวังซึ่งผมมองว่าถ้า ไอ เอส ไอ มันเข้าไปอยู่ในโซนนี้นะครับอยู่ในโซนที่เป็น overbought นี่นะครับราคามันน่าจะมาชนตรงนี้ครับเก้าสิบบาทแปดสิบตังค์ตรงนี้นะครับแล้วอาจจะมีการปรับตัวลงได้นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คิดว่าคงจะเข้าไปเก็งกำไรได้แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าถ้า ไอ เอส ไอ มันขึ้นไปอยู่ใน overbought เนี่ยก็ควรจะรีบขายทำกำไรออกมานะครับเพราะว่าการฟื้นตัวของเขาเนี่ยครับก็ยังต้องผ่านแนวต้านใหญ่ๆอีกเยอะแยะเลยครับนะอย่างเช่นหนึ่งร้อยสิบบาทตรงนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ใกล้ๆกับไฮเดิมที่เขาเคยทำไว้ในกราฟวีคตรงนี้นะครับท่านสมาชิกครับ ถัดไปก็สมิติเวชนะครับสมิติเวชเนี่ยจริงๆกำไรเขาดีนะครับแล้วก็กำไรต่อหุ้นแรงต่างเขาก็ดีนะครับแต่ว่ากราฟทางเทคนิคเนี่ยมันไม่ไปอย่างนั้นนะฮะท่านสมาชิกหลังจากที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับก็มีลักษณะที่เหมือนจะ rebound ขึ้นไปแล้วก็ อาจจะผ่านแนวต้านแต่ว่าขึ้นไปแล้วไม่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 ไปแบบนั้นมัน sideway ออกข้างนะท่านสมาชิกเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างซึ่งการ sideway ออกข้างนี่นะครับเป็นการ sideway จริงๆนะไม่ใช่ sideway up หรืออะไรนะเห็นไหม อาร์ เอส ไอ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะ sideway จะเป็นแบบนี้ฮะท่านสมาชิกเห็นไหม นะหยักๆอย่างนี้โดยที่มันไม่ขึ้นนะครับอันนั้น โอกาสนะครับที่จะขึ้นหรือลงนี่มันก็มีเหมือนกันก็ผมให้เทาๆไว้ก่อนนะครับหากว่าผ่านแนวต้านบริเวณ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับเป็นการทำ new high นะฮะหลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าก็เข้าไปลงทุนได้ครับแต่ณตอนนี้มันยังไม่เห็นภาพนะครับฉะนั้นนักลงทุนที่จะเข้าไปสะสมหุ้นตัวนี้นะครับก็ควรจะหนึ่งนะครับ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ควรจะเกิน ห้าสิบ ขึ้นมานะครับอย่างที่สองก็คือว่าแท่งเทียนนะครับต้องมีการเบรกแนวต้านบริเวณ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทตรงนี้ขึ้นไปนะครับทำ new high นะครับก็เป็นกราฟที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ครับ ถัดไปเป็น ศรีวิชัยนะครับนะตัวนี้ก็คือ วี ไอ เอช นะฮะท่านสมาชิกนะครับตัวนี้ปรับตัวดีที่สุดในกลุ่มนะท่านสมาชิกดูนะครับหลังจากที่ลงมา test สี่จุดเจ็ด ตรงนี้ครับท่านสมาชิกนะปรับตัวขึ้นไปเป็น V shape เลยนะท่านสมาชิกเป็น V shape เลยนะครับแล้วก็แท่งเทียนล่าสุดตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะขึ้นมาอยู่ล็อกสุดท้ายตรงที่มันตกตกมาแล้วนะฮะกำลังจะทดสอบแนวต้านบริเวณหกบาทเก้าสิบห้าสตางค์ตรงนี้ท่านสมาชิกถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะครับก็ไปเจอที่เจ็ดบาทเลยนะครับก็แก็บที่จะเล่นก็ร่วมเยอะพอสมควรนะครับฉะนั้นนะนักลงทุนที่เข้าไปที่จะ ลงทุนนะครับนะฮะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับถ้ามองทางด้านเทคนิคอย่างเดียวนะครับนั้นตลาด ความแน่นอนของตลาดก็คง เป็นไปได้น้อยแต่ว่าถ้าเราอ่านนะครับแท่งเทียนเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันมีการเรียงตัวเป็นลักษณะของ up trend อย่างชัดเจนนะครับท่านสมาชิกนะฮะแนวรับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนะฮะเหนือ หกจุดห้า บาทตรงนี้นะครับแนวต้านก็อยู่ เก้าจุดหก หกจุดเก้าห้า ตรงนี้นะครับและมีโอกาสที่จะทำ new high เพราะว่ากราฟมันพาไปนะครับ ประการที่สองนะครับ อาร์ เอส ไอ ตัวนี้อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเลขหกสิบตรงนี้นะครับหากเข้าไป test บริเวณที่มันเป็น overbought ตรงนี้นะครับเราก็ต้องระวังแล้วก็เป็นจุดที่เราขายทำกำไรนั่นเองนะท่านสมาชิกอันนี้คือการเล่นสั้นนะครับส่วนนักลงทุนที่จะไปถือยาวอะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็เคยเรียนให้ทราบว่าก็คงจะ ทดสอบแนวต้านอีกเยอะนะฮะถ้าแนวต้านใหญ่ๆอย่างที่เห็นตรงนี้ในกราฟ week นะครับก็อยู่ประมาณสักเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์โดยประมาณตรงนี้ครับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นจุดที่เป็นแนวต้านที่มีความสำคัญนะครับ ถัดไปตัวสุดท้ายนะฮะเป็นราชธานีนะครับราชธานีนี่นะครับการปรับตัวของเขาเนี่ยผมก็ให้เทาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนจะขึ้นไปดีนะครับก็คือจากประมาณ สิบแปดบาทห้าสิบตังค์ตรงนี้ฮะท่านสมาชิกนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายืนบูยืนอยู่บน ยี่สิบสองจุดเจ็ด ไม่ได้นะครับยืนไม่อยู่แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับคืออย่างนี้ก็คือการหลุด ที่เป็นลักษณะของ up trend เรียบร้อยแล้วก็ sideway ออกข้างไปนะครับ sideway ออกข้างทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแท่งเทียนนี้หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับมันมีการยก low แล้วก็ทำ high ไปเรื่อยๆนะครับน่าจะไปทดสอบแนวต้านเดิมนะบริเวณเส้นตรงนี้นะครับประมาณ ยี่สิบสาม บาทโดยประมาณนะท่านสมาชิกครับคือผ่านเข้าไปในล็อกนี้อีกครั้งหนึ่งนะถ้าผ่านไปแล้ว ยี่สิบสาม บาทนะ กั้นไม่อยู่นะครับมันก็จะขึ้นไปทดสอบ ยี่สิบสี่ บาทตรงนี้นะครับจับตาดูก็คือว่าเป็นลักษณะของสีเทาไว้ก่อนนะครับถ้าผ่านตรงนั้นไปได้นะครับการเก็งกำไรก็คงจะมีโรนะครับก็คงจะสามารถเข้าไปได้แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ตอนนี้ครับประมาณ หกสิบ นะฮะยังไม่ถึงจุดที่เป็น overbought นะครับท่านสมาชิกนะครับ จุด overbought oversold เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้นะฮะท่านสมาชิกถ้าสนใจก็เข้าไปดู การขายโดยการใช้ การซื้อการขายโดยการใช้ indicator อาร์ เอส ไอ นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์อย่างมากในการที่จะมาอธิบายหุ้นแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ในการลงทุนได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นสีเทานะครับ คงได้ประโยชน์นะฮะท่านสมาชิกแล้วก็ หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับนะผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเขามีลักษณะพิเศษของเขานะครับหนึ่งฮะ พี อี Premium นะฮะแล้วก็เป็นหุ้น Defensive นะฮะอย่างที่สองเนี่ยการเข้าซื้อหุ้นพวกนี้นะครับต้องซื้อในช่วงที่มันวิกฤตแบบนี้นะฮะท่านสมาชิกนะฮะนั้นกราฟทางเทคนิคนะครับผมได้เรียนให้ทราบรายตัวเรียบร้อยนะครับตัวไหนที่เป็นสีเขียวตรงนี้โอกาสก็ค่อนข้างสูงนะครับตัวไหนที่เป็นสีแดงเนี่ยไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะท่านสมาชิกส่วนตัวไหนที่เป็นสีเทาเนี่ยให้เราไปติดตามนะครับว่าราคาหุ้นมันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างนะครับการตัดสินใจซื้อขายอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านสมาชิกนะครับตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ผมให้ข้อมูลดิบทั้งหมดมาแล้วก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับหรือว่าไปเทียบเคียงกับที่เขาเป็นนักวิเคราะห์เลยนะครับดูว่าลักษณะเนี่ยกราฟมันเป็นอย่างไรนะครับแต่มุมมองผมเนี่ยอันไหนที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับผมมองว่าลักษณะกราฟเนี่ยค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปทำการทำกำไรได้นะครับในการเล่นระยะสั้นนะครับนะก็คงเป็นประโยชน์แล้วก็ แชร์ออกไปครับให้ คนที่ท่านรักนะครับได้ข้อมูลไปนะครับแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะจะได้ไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามท่านสมาชิกนะครับ ให้ได้รับความกระจ่างนะครับโชคดีในการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ